Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here. สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาทำความรู้จักนะครับกับแชมเปี้ยนตัวใหม่ล่าสุดที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch 3.2 นี้ครับ ซึ่งแชมเปี้ยนใน patch 3.2 นี้ที่มีการอัปเดตมาล่าสุดในวันที่ 12 นี้นั่นก็คือตัวของ Ekko เด็กหนุ่มมหัศจรรย์ที่สามารถควบคุมกาลเวลาได้นะครับโดยเราจะมาทำความรู้จักกับตัวของ Ekko กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill ความสามารถต่างๆ ข้อดีข้อเสียและแนวทางการเล่นนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ กับสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%ครับ เติมที่นี่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถเติมได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยครับแบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้หรือว่าแผ่นรองเมาส์นะครับเพื่อนคนไหนสนใจก็สามารถซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjinz เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษด้วยนะครับกับ WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีการแขวนครับ Community ที่ดูแลในเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย บอกเลยครับผมว่าที่นี่นะครับมีทั้งการชวนเพื่อนเล่นให้ความรู้ต่างๆ และไม่มีการแขวนอย่างแน่นอนเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวของ Ekko นะครับมีความสามารถอะไรยังไงบ้างข้อดีข้อเสียและแนวทางการเล่นจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับเริ่มต้นมานะครับผมเราต้องรู้จักกันก่อนนะครับว่าตัวของ Ekko นั้นเป็นตัวละครลักษณะแบบไหนนะครับตัว Ekko นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถเล่นได้นะครับทั้งในตำแหน่งเลนกลางและตำแหน่งป่านะครับซึ่งความสามารถหลักๆของตัว Ekko นะครับผมถือว่าเป็นตัวละคร Assassin ครับซึ่งบอกเลยว่าใครนะครับผมที่ต้องการแชมเปี้ยนที่ burst ได้เน้นเล่น AP เป็นหลักนะครับเป็นแบบว่าตัวละครที่ทำ damage เวทหลักๆ และเป็น Assassin ด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวละครอย่าง Ekko เป็นตัวละครที่น่ากลัวมากๆเลยครับทีนี้ครับผมเราจะมาคุยในฝั่งของ skill กันบ้างดีกว่าครับเริ่มที่ตัวของ skill passive ครับอย่างตัวของ C Drive Resonance ความสามารถของ skill passive นะครับผมทุกๆการโจมตีหรือ skill ที่สร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายเดิมครั้งที่3นะครับจะทำการสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม และถ้าเกิดว่าเป้าหมายตัวนั้นนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนเนี่ยจะทำให้ Ekko นะครับได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ความสามารถนี้นะครับจะไม่เกิดกับตัวของแชมเปี้ยนเป้าหมายเดิมเป็นระยะเวลาหนึ่งนั่นเองครับซึ่งเอาง่ายๆนะครับผมนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการใช้ skill ฟาดฟันอะไรก็ตามใส่แชมเปี้ยนศัตรูนะครับผมทั้งหมด 3 ครั้งเนี่ยจะทำให้ตัวของ Ekko นะครับทำ damage เพิ่มเติมใส่ศัตรูก็คือตัวของศัตรูนั้นโดน damage แบบเฉยๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวของ Ekko นั้นจะวิ่งไวขึ้นแป๊บหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็พยายามโจมตีให้โดน 3 ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งนับทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดา หรือว่าจะเป็น skill ก็ตามนะครับต่อไป skill หนึ่งครับ Time Winder skill นี้นะครับผม Ekko ทำการขว้างอุปกรณ์ของเขาออกไปครับโดยสร้างความเสียหายเวท แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่กระทบกับแชมเปี้ยนหรือว่าสู่ระยะของมันนะครับจะทำการขยายพื้นที่ออกและ slow ศัตรูที่อยู่ข้างในนั้นเล็กน้อยนะครับและหลังจากขยายออกนะครับตัวของ Ekko จะทำการเรียกตัวอุปกรณ์นี้กลับคืนมา โดยสร้างความเสียหายเวทนั่นเองครับ skill Time Winder นะครับถือว่าเป็น skill หากินนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ในเลนน่ะถือว่าเป็น skill กดดันเลนได้ดีมากๆ และสามารถเคลียร์ minion ได้ค่อนข้างไวมากๆ เพราะ skill นี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าระยะไกล และสามารถเล็งได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูโดนเนี่ยก็จะ slow ด้วยนะครับทำให้เรานั้นสามารถเข้าไปทำ combo ได้ง่ายนะครับผม combo กับ skill 3ก็อร่อยนะครับหรือว่าจะเป็นการต่อในเลนเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับดังนั้นพยายามฝึกการใช้เหลี่ยมปา skill นี้ให้ดีนะครับผมถ้าปาไปปุ๊บถ้าไม่โดนศัตรูเนี่ยก็จะพุ่งไวแต่ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูไม่ว่าจะเป็น minion หรือว่าจะเป็นตัวของแชมเปี้ยนเนี่ยก็จะ slow ด้วยนะครับผมดังนั้นฝึกใช้ skill นี้ในการควบคุมแล้วก็จัดการเกี่ยวกับ minion เลนให้ดีนะครับ skill ที่2ครับ Parallel Convergence skill นี้นะครับผมจะมีความสามารถ 2 อย่างนะครับนั่นก็คือการโจมตีของ Ekko นะครับผมกับศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 30% นะครับจะสร้างความเสียหายเวทของพลังชีวิตที่หายไปเพิ่มเติมนะครับและเดี๋ยวว่าเราทำการกดใช้ skill นี้นะครับผมจะทำให้ Ekko นะครับปล่อยโดมกาลเวลาที่จะทำให้อยู่ได้นานเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับโดยถ้าเกิดว่าโดมนี้ระเบิดใส่ศัตรูนะครับผมจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้น slow เป็นระยะเวลาหนึ่งและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่ตัว Ekko นั้นเข้าไปอยู่ในโดมหลังจากที่มีการระเบิดแล้ว จะทำให้โดมนะครับระเบิดอีกหนึ่งครั้งโดยทำการ stun ศัตรูที่อยู่ในวงนั้นทั้งหมดและทำให้ตัวของ Ekko นั้นได้รับโล่ป้องกันความเสียหายเพิ่มเติมเป็นระยะเวลาสั้นๆด้วยครับ skill นี้นะครับผมถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์ใน teamfight มากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ถูกเหลี่ยมนะครับบอกเลยว่า slow ศัตรูแบบเป็นหมู่แล้วก็สามารถหยุดการเคลื่อนไหวศัตรูแบบ stun เนี่ยเป็นหมู่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่ใช้ skill นี้แบบช่ำๆแล้วนะฮะผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่น่ากลัวสุดๆไม่ว่าจะเป็นการ gank หรือว่าใน teamfight นะครับดังนั้นการวางเหลี่ยมการปานะครับผมหรือว่าการกะจังหวะเนี่ยบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยต้องมีการฝึกอย่างชำนาญเลยทีเดียว ถึงสามารถดึงประสิทธิภาพของ skill นี้ออกมาได้นะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยนอกเหนือจากการทำให้ศัตรูนั้นติด stun แล้ว ยังสามารถเพิ่มเกราะให้กับตัวของ Ekko ได้ด้วยทำให้มีโอกาสในการ fight ชนะมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ skill ที่3ครับ Phase Drive skill นี้นะครับผม Ekko ทำการพุ่งไปและเสริมพลังให้กับการโจมตีครั้งถัดไปของตัว Ekko นะครับทำให้ Ekko มีระยะในการโจมตีเพิ่มมากขึ้นโดยทำการ teleport ตัวของ Ekko ไปยังเป้าหมาย และสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมให้กับการโจมตีครั้งต่อไปของเขานั่นเองครับ skill นี้นะครับผมเมื่อเราทำการกดใช้งานนะครับผม Ekko จะพุ่งไปในทิศทางที่เรากำหนดนะฮะแล้วเกิดว่าเรานะครับทำการโจมตีใครเนี่ยจะทำให้เรานั้นพุ่งไปหาตัวของเป้าหมายนั้นทันที ซึ่งมันเหมาะมากนะครับสำหรับการพุ่งหลบหรือว่าพุ่งไปโจมตีศัตรูเป็นการร่นระยะที่ดีมากๆเลยนะครับและมาถึง skill ultimate ครับ Chrono Break skill นี้นะครับผม Ekko ทำการย้อนเวลากลับ โดยทำให้ตัว Ekko นะครับหยุดนิ่ง และก็ teleport ไปยังจุดที่ตัว Ekko นั้นเคยอยู่เมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยสร้างความเสียหายเวทรุนแรงแก่ศัตรูในบริเวณนั้น นอกจากนี้นะครับผมตัว Ekko จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตจำนวนหนึ่งกลับมาด้วย skill นี้นะครับผมถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์เยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการย้อนเวลากลับมาเพื่อหนีจากความตายนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไป gank แล้วเราพลาดเนี่ยเราก็กด skill ultimate เนี่ยย้อนกลับมาที่ร่างเงาของเรานะครับก็จะทำให้ตัวของ Ekko นั้นรอดตายแบบหวุดหวิดนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับ fight ไปสักพักหนึ่งแล้วเราพยายามสู้แบบอยู่ในวงที่เราสามารถกด skill ultimate เพื่อมาทับศัตรูได้หนึ่งครั้งเนี่ยก็เป็นการสร้าง damage อย่างมหาศาลเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับผมขอบอกเลยว่าตัว skill ultimate นะครับผมเป็น skill ที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากๆเลยครับเราพูดถึงตัว2 skill ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัว Ekko กันบ้างนะครับข้อดีนะครับสำหรับตัว Ekko นะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่มี mobility สูงมากๆครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเวลาพุ่งไปไหนมาไหนนะครับผมพูดตรงๆว่า มี skill ในการไปมาค่อนข้างเยอะนะครับ มี skill 3 ในการร่นระยะ นี่ถ้าเกิดว่าออก Protobelt ด้วยนะครับผมแป๊บเดียวนี่ถึงตัวศัตรูแน่นอน หรือว่าจะเป็น skill ในการกด ultimate นะครับผมเพื่อย้อนเวลากลับไป ใช้เทคนิคได้หลายต่อหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการย้อนเวลากลับมาที่เดิมหลังจากที่ warp กลับบ้าน หรือว่าย้อนกลับมาสู้กับศัตรูก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่มี mobility สูงมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นตัวละครนะครับผมที่มีประโยชน์ใน team fight โคตรจะสูงเลยครับด้วย skill ที่ 2 ครับ อย่าง Parallel Convergence นะครับผมที่เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดมีการนัว fight กันอยู่แล้วเขาเนี่ยทำการปาไปกลางวงนะครับถ้าศัตรูอยู่ในจุดที่ไม่ดีอยู่ในที่แคบนะครับผมบอกเลยครับผมว่าจะทำให้โดน stun กันแบบเป็นหมู่และทำให้ fight นั้นแทบจะเรียกได้ว่าชนะแบบ 100%ได้เลยนะครับดังนั้นนะครับผมตัว Ekko นะครับผมสามารถไล่ฆ่าก็ได้นะครับหรือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเล่นใน team fight ก็ดี เรียกเลยว่าประโยชน์นั้นครบครันจัดๆเลยล่ะครับและข้อดีหนึ่งข้อนะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่ outplay ได้เก่งมากๆเลยครับซึ่งเรียกได้เลยว่าแชมเปี้ยนตัวนี้ครับเป็นตัวละครที่มีเหลี่ยมเยอะมากๆนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการใช้งาน เช่นการหลบมุมปา skill 2 การ warp กลับมาใช้ skill ultimate หรืออะไรครับผมบอกเลยว่าเทคนิคเยอะมากๆครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับผมดึงประสิทธิภาพของตัว Ekko มาได้อย่างเต็มที่ เรียกเลยว่าเป็นแชมเปี้ยนที่มีอรรถประโยชน์และ damage สูงมากๆในเกม League of Legends Wild Rift ได้เลยแหละครับเราพูดถึงข้อดีไปแล้วครับผมทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างครับข้อเสียข้อแรกนะครับนั่นก็คือตัวละคร Ekko ครับเป็นตัวละครที่แพ้ CC อย่างมากครับถูกต้องครับถึงแม้ว่าตัว Ekko นะครับผมจะมี skill ultimate ในการหลบหนี ซึ่งทำให้ Ekko นั้นตายยากมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าตัว Ekko นะครับผมจะไม่ตายนะครับ เพราะเกิดว่าโดน CC โดนประเคนอย่างหนักต่อ combo ทำให้ไม่สามารถใช้ skill ultimate ได้เนี่ย ผมบอกเลยครับผมว่า Ekko ก็ Ekko เถอะครับ ตายอยู่ดีนะครับ ดังนั้นผมบอกเพื่อนๆเลยว่า ถ้าเกิดว่า Ekko นั้นเจอกับ CC มากๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่เกิดนั่นเองนะครับข้อเสียที่2นะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆนะครับผมแน่นอนครับผมว่าเป็นตัวละคร mage แบบนี้ ความเปราะบางนะครับผมก็ต้องเป็นของคู่กันครับและถึงแม้นะครับผมว่าจะมี skill ในการ mobility ค่อนข้างสูงนะครับผมกลิ้งไปกลิ้งมาหลบนั่นหลบนี่ slow ศัตรูได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ก็เชื่อเลยครับว่าถ้าเกิดว่าโดนจับได้เมื่อไหร่จาก CC จากข้อที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยครับผมว่ามีโอกาสตายค่อนข้างสูงแล้วครับสำหรับตัวของ Ekko แล้วก็เป็นตัวละครนะครับผมที่เล่นค่อนข้างยาก และท้ายเกมนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะมีผลแล้วนะครับเพราะว่าถ้าช่วงท้ายเกมเนี่ยถ้าเกิดว่า burst ใครไม่ตายนะครับก็ทำให้ Ekko นั้นอาจจะไม่มีประโยชน์เท่ากับแชมเปี้ยนตัวอื่น และแน่นอนครับผมว่าเป็นตัวละครที่ใช้การฝึกฝนอย่างมากกว่าจะเล่นแบบว่าเก่งๆได้นะครับถ้าเกิดว่าเล่นแบบ 1 2 3 4 ปกติไปเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของ Ekko นั้นถูกดึงออกมาใช้งานได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับซึ่งในจุดนี้เองนะครับผมก็อย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆด้วยนะจ๊ะพวกข้อดีข้อเสียไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงแนวทางการเล่นกันบ้างครับซึ่งก็มีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ rune item ส่วนเรื่องของ rune นะครับผมที่ผมแนะนำก็อาจจะเป็น Electrocute สำหรับใครที่ต้องการที่จะเน้นการฆ่าสังหารเป็นหลักนะครับผมหรือว่าเกิดว่าใครนะครับผมจะไปแบบว่า เน้น fight หนักๆนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวของ Conqueror ก็ได้นะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมเชียร์ไปทางตัวของ Electrocute มากกว่านะครับเน้นรับจบแบบ combo เดียวแตกๆไปเลยน่าจะสะดวกใจกว่านะหรือว่า spell นะครับถ้าเกิดให้แนะนำนะครับผม spell ที่แนะนำก็อาจจะเป็นพวกแฟดกับ Ignite นะครับผมหรือใครที่เก็บว่าไม่อยากจะตายนะครับก็เอาแทน Ignite มาเป็นตัวของ Barrier ก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนนะส่วนของไอเทมก็เน้นเป็นตัวของ AP เลยครับผมเจาะ AP ไปได้เต็มที่เลยใครถนัดแบบไหนก็สามารถเล่นได้เต็มที่นะครับบางคนจะไปตัวของ Lich Bane เพื่อทำให้เวลาพุ่งเข้าไปเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้นหรือจะเป็น Luden Ekko ในการต่อเลนศัตรูก็ได้นะครับหรือเกิดว่าใครนะครับผมเน้นถึกหน่อยก็สามารถไปที่ตัวของ Rod of Ages ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สายที่เพื่อนๆจะเล่นเลยแต่ผมยังไม่ยืนยันนะครับว่าตัว Ekko จะสามารถเล่นตัวของ Bruiser ได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Bruiser คืออะไร Bruiser ก็คือจะทำให้ตัวของ mage เนี่ยถึกขึ้นนะครับสามารถยืนแลกกับศัตรูได้ซึ่งแต่ก่อนใน PC มันทำได้นะครับผมออกของแท้งมาเลยแต่ว่าตัวของ Ekko นั้นก็พูดตรงๆว่าไอเทมในเกม Wild Rift ยังไม่มีเพียงพอนะครับต้องรอดูกันต่อไปเนาะส่วนแนวทางการเล่นเบื้องต้นนะครับผมก็ไม่ต้องอะไรมากครับพยายามใช้ความได้เปรียบนะครับผมในการควบคุมเลนในบริเวณเลนกลางนะครับผมใช้ skill หนึ่งในการต่อศัตรูเคลียร์ minion ให้ได้นะครับผมแล้วก็ skill ultimate ครับใช้แม่นๆซึ่ง skill ultimate นะครับผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆนะครับผมซึ่งมันมี trick หนึ่งนะครับผมที่ผมชอบใช้มากๆนั่นก็คือการที่เรานะครับผมกด warp ตรงบริเวณกลางกลาง fight หรือสักอย่างนะครับผมที่ศัตรูเนี่ยจะต้องเดินมาในเลนเช่นแบบว่ากลางเลนอะไรแบบเนี้ย warp ไปเลยครับ warp กลับบ้านปุ๊บพอเราถึงบ้านปุ๊บเรารอดูให้ศัตรูถ้าเกิดศัตรูเลือดเหลือไม่เยอะมากนะครับรอดูเลยว่ามันตกอยู่ที่เงาเราเมื่อไหร่ถ้าตกที่เงาปุ๊บเรากด ulti กลับมาเลยครับจะทำให้เรานะครับทำการ warp ย้อนเวลาจากที่บ้านนะครับย้อนมาที่เดิมนะครับซึ่งในจุดนี้เองครับจะทำให้ศัตรูนั้นโดน damage ฟรีๆเลยครับแล้วมีโอกาสที่เราจะได้ฆ่าด้วยนะครับซึ่งในจุดนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจมากๆเลยครับรวมถึงจังหวะการเข้าครับโดยการใช้ skill 3ที่สามารถกลิ้งไปในทิศทางต่างๆได้รวมถึงการกลิ้งข้ามกำแพงอะไรต่างๆแบบนี้ด้วยนะครับดังนั้นต้องฝึกให้ดีนะครับสำหรับตัวของ skill ที่3รวมถึง skill ที่2นะครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถหลบมุมได้นะครับจะทำให้ศัตรูนั้นไม่รู้ว่าขว้าง skill 2มาจากจุดไหนรู้ตัวอีกทีก็คือวงโผล่มาแล้วนะครับซึ่งเราก็พยายามต้องหลบ Fog of War นะครับหรือว่าอยู่ในเงาและทำการขว้าง skill ให้ได้นะครับผมถ้าเรารู้ว่าข้างหน้าจะมี fight แน่ๆศัตรูจะต้องมายืนตรงนี้แน่ๆนะครับเราขว้างเผื่อไว้ปุ๊บถ้าเกิดว่าเราขว้างเผื่อไว้แม่นๆนะครับบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะชนะ fight หรือว่า gank ศัตรูในเลนต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะฆ่าได้สำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนนะครับผมว่าตัว Ekko นะครับถ้าไม่เน้นจะเปิดสวยอย่าเข้าคนแรกนะครับผมเพราะว่ามีโอกาสจะตายสูงมากๆและพยายามเน้นจัดการกับพวก ADC หรือแชมเปี้ยนตัวไหนที่มันเปราะๆบางๆนะครับเพราะว่าตัว Ekko นะครับเป็นตัวละคร Assassin ครับซึ่งแน่นอนว่าต้องจัดการกับตัวบางๆก่อนแน่นอนดังนั้นนี่คือหน้าที่หลักของเราและทำหน้าที่หลักของเราให้ดีครับและเราก็จะสามารถชนะ fight ได้อย่างง่ายดายนั่นเองดังนั้นอย่าลืมนะครับดึงความได้เปรียบในช่วงต้นเกมและกลางเกมรีบจบเกมให้ได้เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเก่งมากๆส่วนช่วงท้ายเกมถ้าเกิดเรา burst ใครไม่ตายขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะซวยเอานะครับอันนี้นะครับผมก็คือแนวทางการเล่นและความเข้าใจสำหรับตัว Ekko แบบเบื้องต้นนะครับผมก็ตัว Ekko นั้นจะเข้ามาในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมเล่นให้ดีนะครับแต่ใน rank ไม่น่าจะได้เล่นไวๆนี้นะครับผมต้องรอระยะเวลาไปสักพักเลยเพราะว่าน่าจะโดนแบนกันหมดนะฮะส่วนใครนะครับผมที่มีเทคนิคอะไรต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนคนอื่นเนี่ยจะได้มาอ่านคอมเมนต์และเข้าใจตัวละครนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับท่านเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Realness, then just change the topic now. They laughing at the top like they can't see the bottom. And they thought I needed help, but I got hit without them. I am sharper than a pack of 100 razor blades. When the smoke clears out of here, but they name gon' fade. I'ma be here.